คือทรง naked เนี่ยจะเปิดให้เห็นเครื่อง สามารถมองทะลุไปฝั่งนู้นได้เลย
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้พบกับรายการ DOMEY รีวิวเด้อแล้วนะฮะ วันนี้มันก็จะคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะพาทุกคนมาดูกับรถแห่งประเทศอังกฤษนะฮะ เราอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะฮะ Scomadi นะฮะ
Scomadi Technica หนึ่งสองห้า ไอ Naked Classic Scooter ครั้งแรกของสกูตเตอร์คลาสสิกสไตล์ Naked ซึ่งเป็นพรีเมียมคลาสสิกสกูตเตอร์จากสหราชอาณาจักรหรือ United Kingdom ถือกำเนิดขึ้นจากแรงบันดาลใจและวิสัยทัศน์ระหว่างแฟรงค์ แซนเดอร์สันและพอล เมลิซีบุรุษผู้หลงใหลในสกูตเตอร์และมากด้วยประสบการณ์ในวงการมากว่า ห้าสิบ ปี สำหรับสกูตเตอร์คลาสสิกรุ่น Technica หนึ่งสองห้า ไอ ได้รับการพัฒนาและออกแบบให้คงความคลาสสิกแต่แฝงความโมเดิร์นในตัว ด้วยความแตกต่างสุดเท่ของฝาที่มีการ custom cut พร้อมที่พักเท้าสำหรับผู้ซ้อน ไฟเลี้ยวโฉมใหม่ที่มีความโฉบเฉี่ยวขึ้น และกระจกมองข้างปลายแฮนด์ตอบโจทย์สำหรับการขับขี่มากขึ้น ปรับโฉมให้ทันสมัยแต่ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกดั่งเดิม ไปชมรอบคันกันครับ
มาดูที่ไฟหน้ากันก่อนเลยนะฮะ ไฟหน้าเนี่ยเป็นฮาโลเจนนะ ตรงกลางแล้วก็ Daytime Running Light เนี่ยเป็น แอล อี ดี เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ติดไหม นี่นะฮะ ก็จะออกแนวคลาสสิกคลาสสิกนะฮะ ถ้าทำเป็น แอล อี ดี เนี่ยมันจะแบบ มันไฮโซเกินไป มัน ไฮเทคเกินไปนะฮะ แล้วก็ลงมาที่ไฟเลี้ยวนะฮะ ไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวตาแมวนะ นี่ เดี๋ยวผมเปิดไฟฉุกเฉินไว้เลย อาจจะดูเล็กๆไปหน่อยแต่ว่าถ้ามองจากทางไกลเนี่ยมันจะส่องโดนตาแล้วมันจะแบบแสบตาเลยล่ะ ทั้งหน้าทั้งหลังจะเป็นไฟเลี้ยวตาแมวนะฮะ เดี๋ยวขอปิดก่อน ปึ๊บมาที่แฮนด์นะฮะแฮนด์เนี่ยสวยมากทุกคน สกรีนเป็นลาย Scomadi นะฮะทั้งสองฝั่งเลย กระจกมองข้างปลายแฮนด์ออกแบบมาสวยมาก อันนี้ไม่ได้แต่งนะทั้งหมดทั้งคันเนี่ยคือไม่ได้แต่งคือมาเดิมๆของตัวรถเลยนะฮะถัดมาที่ตรงนี้ จะมีไฟสูงไฟต่ำปกติ ไฟเลี้ยวแตรนะฮะฟังเสียงแตรหน่อย คลาสสิกมากบอกเลย <laughs> ขนาดแตรแม่งมีเสียงคลาสสิกอะ มาที่ฝั่งนี้นะฮะ เป็นไฟฉุกเฉินนะฮะ แล้วก็สวิตช์ off run ทุกคน รถสกูตเตอร์มีสวิตช์ off run นะฮะ เหมือนกับ อ่า จี พี เอ็กซ์ โดนนะ แล้วก็ปุ่มสตาร์ท เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง สตาร์ทง่าย ปึ๊บ ลงมาข้างล่างมาฝั่งนี้ก่อน มีกล่องเก็บของนะฮะ กุญแจเนี่ยเป็นกุญแจแบบธรรมดานะเป็น key ธรรมดาเลย ก็คือมีล็อกคอ โทษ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 มีล็อกคอนะฮะแล้วก็เปิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเปิดอันนี้ก็แต่ว่ามันจะมีไฟฟ้าเข้า เปิดหน้าจอแล้วก็ สามารถสามารถใช้กุญแจเนี้ยมาเปิด ถังตรงนี้ได้นะฮะเขาเรียกเป็นกล่อง กล่องที่เก็บของนะฮะสามารถใส่อะไรได้เยอะนะเนี่ยเป็นหนังสือเป็นน่าจะแก้วกาแฟใส่ได้อยู่ ทั้งสองแก้วแล้วก็ปิดฝาเข้าไป ก็ไม่มี ถึงคู่มือ นะฮะ กว้างเลยล่ะ แล้วก็ใต้เบาะเนี่ยจะไม่มีที่เก็บของ แต่ว่าแค่เติมน้ำมัน จะสังเกตว่าเปิดแบบเนี้ยไม่ต้องใช้กุญแจนะฮะใครก็สามารถเปิดได้ แต่ว่าเปิดมาเนี่ยมันจะไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วไงคือถังน้ำมันเนี่ยยังไงเราก็ต้องใช้กุญแจเปิดอยู่แล้ว นี่นะฮะ ก็จะขึ้นมา ถังน้ำมันจุได้ถึงสิบเอ็ดลิตรนะฮะทุกคนโอ้โหสิบเอ็ดลิตรนี่พูดพูดไปแล้วก็แบบประมาณสี่ร้อยโลได้มั้ง จากกรุงเทพไปเชียงใหม่อะสบายๆไม่ต้องแวะปั๊มน้ำมันเลยถ้าไม่ปวด
กรุงเทพเชียงใหม่มันสี่ร้อยโลเหรอวะ
กรุงเทพเชียงใหม่มันกี่โลวะ
ทำไมใกล้ใช่วะสี่ร้อยโล
เออเออเออ
น่าใช่
บุรีรัมย์บุรีรัมย์กรุงเทพก็ได้บุรีรัมย์กรุงเทพนะฮะประมาณ สามสี่ร้อยโลนะฮะ
แต่ไม่น่าวิ่งวิ่งถึงหรอก
เออแล้วก็มาถึงข้างหน้านะฮะจุดที่หล่อที่สุดของตัวรถนะฮะจากช่อง DOMEYFISH นะฮะไม่สิรายการ DOMEY รีวิวเด้อนะฮะ มอบให้ข้างหน้าเลยนะฮะ เอาจริงโดมกับรถเนี่ยใครหล่อกันพูด เออรถตอบตอบถูกแล้ว ข้างหน้าเนี่ยไม่มีอะไรที่ต้องติเลยฮะทุกคนจมูกรถนะฮะเขาเรียกว่าจมูกแล้วกันเท่มากแล้วก็มาที่โลโก้ ที ที นะฮะ ที ที เนี่ยก็คือ Turismo Technica นะฮะคือชื่อของเขานะฮะแล้วก็มาที่โลโก้ Scomadi โอ้ สวยมากเจ้าเสือดำตัวนี้ ชอบตัดข้างมาเป็นวัสดุยางๆนิดนึงนะฮะแล้วก็คั่นด้วยเลสตรงนี้ สวย วัสดุเหล็ก ขอให้ฟังเลยนะฮะ Technica มาที่ข้างล่าง บังโคลนตรงเนี้ยไม่สามารถบิดไปกับล้อนะฮะ มันจะอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะฮะ เป็นอะไรที่แปลกอยู่นะ เนี่ยเห็นไหม มาที่โช้ค โช้คเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกตามกันซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ในยี่ห้อไหนบ้างหรอกเวสป้าอาจจะมีอันนี้เราไม่รู้นะแต่ว่าโดมเนี่ยเพิ่งเคยมาเห็นแล้วก็เพิ่งรู้ระบบของมันตรงเนี้ยไม่ใช่โช้คนะฮะมันเป็นแกนเหมือนเป็นแท่นที่รับน้ำหนักโช้คอีกทีคือโช้คเนี่ยจะยึดกับตรงนี้ แล้วก็เวลาขยมเนี่ย ขยมรถนะฮะ ได้ไหม ระบบมันจะกลับกันนะฮะ ซึ่งปกติเนี่ยรถมันจะ มันจะยุบอย่างนี้ใช่ไหม แต่ตรงเนี้ยมันจะ มันจะยุบตรงนี้ มันจะดึงตรงนี้แล้วก็มันจะบีบมาตรงนี้ ซึ่งเวลาตกหลุมเนี่ยคือไม่ได้เลย มันจะแข็งๆอ่ะ แต่ว่าถ้าเราถอยหลังแล้วเราเบรกอ่ะ มันจะนุ่มเว้ย อันนี้ก็งงกันว่าระบบมันจะเป็นยังไง แต่เมื่อกี้ก็ลองได้ลองขับดูแล้ว ก็ระบบซับแรงกระแทกเนี่ยถือว่ายังใช้ใช้ได้อยู่แบบทางในเมืองทางแบบไม่ต้องมีหินอะไรที่มันเยอะ ไม่ต้องมีหลุมมีอะไรที่แบบเยอะเกินไปอ่ะ มันเหมาะสมสำหรับรถในเมืองมากกว่านะฮะ มาดูข้างๆครับ รถคันนี้ ใช้การออกแบบด้วยระบบ custom cut custom cut คือตัดตรงนี้ ตัดมาเลย เป็นทรง naked นะฮะ เขาบอกมาว่าอย่างนี้ คือทรง naked เนี่ยจะเปิดให้ให้เห็นเครื่อง ดูรอบคันเลยนะฮะทุกคน เนี่ยผมชอบมาก ดูดูจากฝั่งเนี้ยถ้าดูจากรอบข้างเนี่ยจะเห็นอกรถที่แบบบางเฉียบนะฮะ แล้วก็ตรงเนี้ยจะมองสามารถมองทะลุไปฝั่งนู้นได้เลย เป็นอะไรที่ unique อยู่นะฮะ มาที่ ด้านล่างตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นหม้อกรองอากาศนะฮะ ซึ่งออกแบบมาได้ดีเลยแหละ แล้วก็เป็นแข้งเขียนว่า Scomadi นะฮะ แล้วก็โช้คข้างหลังเนี่ยเป็นโช้คแบบ coil spring นะฮะ สามารถปรับ preload ได้ประมาณเดี๋ยวนะ น่าจะสี่นะฮะสี่ระดับ ถัดมา อันนี้เป็นสายถักนะฮะ เป็นดิสเบรก สายดิสเบรก ถัก ดิสเนี่ยจะอยู่ด้านในเลย อยู่ตรงกลาง เออ ดิสคืออยู่ตรงกลางล้อเลยนะทุกคน เป็นอะไรที่แปลกตาอยู่เหมือนกัน แล้วก็แม็กของรถเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้ จะเห็นได้ยากอยู่ ก็จะคลาสสิกคลาสสิกหน่อย แม็กประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าก้านนะฮะ ล้อหลังเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบขอบสิบสองนะฮะ เป็นยางของ ไอ อาร์ ซี นะฮะ มาดูที่ท่อนะฮะ ออกแบบมาเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ปลายท่ออยู่ตรงนี้ คลาสสิกมาก แล้วก็เดี๋ยวเคาะให้ฟังนะ แข็งเลย แล้วก็กาดท่อตรงนี้ เป็นวัสดุที่ดีมาก กันความร้อนได้ดี แต่ว่าอย่ามาโดนตรงนี้แล้วกัน นะฮะ เป็นไปได้ยากที่จะมาโดนนะฮะ แล้วก็มาตรงนี้ คอท่อ จะเป็นสีเหลืองๆนะ นี่เลย ไม่แน่ใจว่าเป็นวัสดุอะไรนะฮะ แต่ว่าสวย คือรถเนี่ยเพิ่งได้มา คือไม่ไม่ได้โดนความร้อนไม่ได้โดนอากาศอะไรเยอะ แต่ว่า คิดว่าน่าจะมาเป็นสีนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวถ้านานๆไปเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะ ตรงนี้เป็นพัดลมระบายความร้อน รถคันนี้ระบายความร้อนด้วยอากาศนะฮะ ก็จะไม่มีหม้อน้ำทุกคนก็จะสังเกตว่ามันไม่มีหม้อน้ำใดๆนะฮะ แล้วมองทะลุเข้าไปเห็นเครื่องเห็นอะไรหมดเลย เพราะว่ารถออกแบบมาทรง naked นะฮะ เปลือยอ่ะ เหมือนคล้ายๆกับตระกูล Z ของคาวาซากิอ่ะ เออ ผมชอบมากเลย ชอบเป็นการส่วนตัวนะฮะ มาที่แท่นรองเท้านะฮะ ตรงเนี้ยคือรถคลาสสิกเนี่ยจะออกมาจะออกแบบมาแบบนี้เลย ก็คือพื้นเนี่ยมันจะเป็นพื้นเดียวกันกับรถ เป็นแบบ skin เดียวกันกับรถนะฮะ แล้วก็เสริมขึ้นมาเป็นยางที่แบบรองรับรองเท้าอีกที ส่วนตัวเนี่ยจะซีเรียสเวลาแบบเท้าไปโดนตรงนี้เนาะแบบสัมผัสผิวโดยตรงอะ่ะ เนี่ยถ้าได้ซื้อจริงๆอะ่ะ ก็ควรที่จะแบบหาอะไรมาลองเอาไว้ให้มันสุดๆ ให้มันจบทีเดียวดีกว่านะฮะ มาตรงนี้เนี่ยจะเป็น ฝาปิดแบตเตอรี่อีกทีนะฮะ ซึ่งหมุนน็อตตัวนี้ออกมา
มีช่องระบายอากาศไหม
ใช่มีตรงนี้ระบายอากาศ นี่นะฮะล้วงเข้าไปได้ แล้วก็ข้างในเป็นแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ที่พักเท้าของคนซ้อนนะฮะ จะสังเกตว่ามันสามารถพับขึ้นไปได้ แต่ว่า สปริงดึงกลับคืน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาออกแบบมาผิดหรือเปล่า <laughs> ถ้ามันจะพับขึ้นไปแล้วมันมันไม่ค้างอ่ะ ไม่รู้ว่า จะเพื่ออะไรเนาะ งงเหมือนกัน ใครที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะฮะว่าทำไมต้อง ต้องดึงกลับคืนนะฮะ ก็จะประมาณนี้ในส่วนประกอบของตัวรถนะฮะ มาดูในส่วนของที่ชาร์จไฟนะฮะ จะเป็น power outlet สิบสอง โวลต์นะฮะ ตรงนี้ สิบสอง โวลต์ ถูกต้องแล้วเนาะ
อืม
แล้วก็ เป็นรูกลมนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันควรที่จะมาอยู่ข้างในเนาะ เพราะเวลาเราชาร์จแบตอ่ะ เราก็เก็บโทรศัพท์เข้าไปข้างใน แต่ว่าสายอยู่นี่ ซึ่งมันไม่ได้มีแบบรูให้ คล้องสายเข้าไปนะฮะ ซึ่งก็แปลกๆนิดนึง แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมจะทำแบบบักๆไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็สอดสายเข้าไป หรือว่ากลับด้านตรงนี้ดีกว่าปะ
อืมไปเสียบข้างในดีกว่า
เออ กลับด้านไปเสียบ
บากไว้มันก็น้ำเข้าอ่ะ
เออ ก็ปิดปิดรูนี้นะฮะ แล้วก็ย้ายเข้าไปข้างในให้มันจบๆนะฮะ
กลับด้าน
แล้วกล่องอ่ะ กล่องใส่ของได้เยอะอยู่นะ แต่ ก็ด้วยที่ถังน้ำมันมันมันตั้งสิบ สิบเอ็ดลิตรเนาะ มันก็เลยตรงนี้มันไม่สามารถเก็บอะไรได้เลย นะฮะ ส่วนตรงเนี้ยเป็นแหลกท้ายที่เอาไว้วางของนะฮะ เอาไว้เดินทางไกลนะฮะ ไม่สามารถนั่งได้นะ เพราะว่าเจ็บตูดมาก ลองแล้ว สำหรับเรื่องราคานะฮะ เปิดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะฮะ สามารถมาดูตารางผ่อนได้ที่สยามมอเตอร์บุรีรัมย์ได้เลยนะฮะ สามารถผ่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้หมดนะฮะ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สามารถมาทดลองขับได้ที่บุรีรัมย์สยามมอเตอร์เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ เสื้อ DOMEYFISH ขอขอบคุณทุกคนมากที่สั่งเสื้อ DOMEYFISH ไปนะฮะ คอลเลกชันแรก คอลเลกชันต่อไปเนี่ยเราอาจจะทำเป็นสีดำแล้วก็โลโก้ทองอะไรก็บลาบลาบลาก็รอติดตามชมนะฮะ ขอบคุณจริงๆที่ติดตามชมกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย